สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเย็นนะคะ สวัสดีวันที่เก้าวันอาทิตย์ตอนเย็นๆ เมื่อเช้าแบตเตอรี่หมด ก็เลยทำนู่นทำนี่ก็เลยไม่อัดเลย <laughs> ตอนเย็น พอดีตอนเย็นก็ สี่โมงเย็นนะคะ สวัสดีตอนสี่โมงเย็นนะ ตอนแรงๆอ่ะอีสานก็เรียกแรงๆนะ สวัสดีตอนแรงๆนะคะ พอดีไอ้ ผ้าถุง ปกติเขาต้องมาส่งประมาณสักสิบโมงคุณสุก็แต่งตัวรอ พอแต่งตัวรอปุ๊บผ้าถุงไม่มานะคะ พอผ้าถุงไม่มาเดี๋ยวนะคะ ขยับกล้องลงมาเลยนะ พอถุงผ้าถุงไม่มาก็เลย ถ่ายไม่ได้ <laughs> แต่งตัวเก้อ แม่สายบัวแต่งตัวเก้อ ตอนนี้พอพออัดตอนนี้คือหน้าก็จะมืดๆแล้วนะ เพราะว่าเป็นตอนเย็นเนาะ หน้ามืดๆแล้ว แสงแม่แสงแสงเย็นกับแสงเช้ามันจะต่างกันนะคะ ต่างกันมากเลยเนาะ ต่างกันมากนะคะ อ่า คุณสุ คุยกันแบบคนชอบถักกับคุณสุเนาะ เกริ่นก่อน วันนี้แสงอาจจะ ไม่ได้เรื่องเท่าไหร่นะ พอดีพอดีว่าถุงเพิ่งมานะคะ เพิ่งมาเมื่อกี้เนี่ยนะคะ เพิ่งมาเมื่อกี้ก็ นะคะ เดี๋ยวให้ชมเนาะ นะคะ เพิ่งมานะคะ เพิ่งแกะหลังเนาะ แกะหลังก็ อัดเลย อยากอะไร อัด <laughs> เพราะว่ามันจะอัดแป๊บเดียวไงคะ ไม่ไม่น่าจะถึงสิบนาทีนะคะ แต่นี้แต่คุณสุก็มีเสื้อมาอวดนะคะ เสื้อตัวลาย ใบโพเล็กเนาะ สีม่วง เมื่อกี้นั่งรีดนะคะ เจ็บคอเมื่อเช้าไปรอบหนึ่ง ทำคอแล้วรู้สึกคอเขา ฟางไปก็เลยต้อง ถักขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง ถักขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง ถักเสาขึ้นมาแล้วก็ล็อกเขานะคะ นะ เดี๋ยวถ้าไงพลิก พลิกอย่างนี้ยังไม่พลิกเลย รีดแขนเพิ่งเสร็จเพราะว่าแขนสองชั้นไงคะ ตัวนี้อก ไหมก็ยังเหลืออยู่ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนก่อนปรับผ้านุ่งก่อนซักก็ต้องตรวจอีกทีหนึ่งเพราะรู้สึกนึกว่าตัดเสร็จแล้วนะคะ ตัดยังไม่เสร็จ ตัวนี้อกสี่ สี่สิบเอ็ดนะคะ สี่สิบ สี่สิบเอ็ดนะคะ ตัวนี้นะคะ อ่าเขาเรียกใบโพเล็กนะคะ คุณสุทำแขนสองชั้นนะคะ แขนสองชั้นเนาะนะคะ คุณสุวิ่งทำเสาก่อนใช่ไหมเสาเสร็จแล้วก็ทึบ ทึบเสร็จแล้วก็เสา หลายเรื่องเหมือนกันนะคะ แล้วก็ชั้นข้างใน ชั้นข้างใน นะคะ ก็น่าจะโอเคละ ไม่ <laughs> โอเคก็ไม่รู้ทำไงละเหนื่อย นะคะก็ประมาณนี้นะคะ แต่ก็จะประมาณนี้แหละขึ้นมาประมาณนี้ นะคะ สำหรับ คนอกสี่สอง สี่เอ็ด สี่สองก็น่าจะพอดีนะคุณสุแขนเล็กก็ยังว่า <laughs> ก็ไม่พอดี <laughs> นะคะรู้สึกกล้องมันแปลกๆนะ เนาะเดี๋ยว หรือว่าเรา หรือว่าเรายังไม่เคย อัดตอนเย็นกันเนาะ เคยถ่ายแต่ภาพตอนเย็นแต่ยังไม่เคยอัดตอนเย็นนะคะ แต่ไม่เป็นไรเนาะเอาธรรมชาติธรรมชาติเนาะโอเค ทีนี้เราก็คุยกันต่อนะคะคุยกันต่อ ใบโพเล็กสีม่วงสีเดียวกันนะคะ ส่วนชาย ชายก็ทำเหมือนกันละค่ะ ตั้งเสาขึ้นมาก่อนนะคะจบจบดอกแล้วก็ตั้งเสาตั้งเสาก็ทึบทึบแล้วก็เสาอีกแล้วก็ทำลายนะคะลายนี้เพื่อนๆก็ถักกันหลายคนอยู่แล้วเนาะสุคิดว่าสุคิดว่ามันเข้ากันกับ กับลายกับลายใบโพนะคะมันเข้ากันนะ เดี๋ยวคุณสุจะเปลี่ยนให้ชมนะคะ สุเปลี่ยนให้ชมเนาะ ถ้าตัวใหม่มาตัวเก่าก็ถอยไป <laughs> เราก็เอาตัวใหม่เข้าไป คุณสุกำลังจะสั่งหุ่นไซส์อวบมานะคะ ไซส์สามเก้าสี่สิบมานะคะเพราะว่าคุณสุมาใส่หุ่นเล็กแล้วดูเสื้อเขาไม่สวยคุณสุคิดว่าจะสั่งมาสองไซส์นะคะ สวยไหม สวยเนาะ <laughs> เสร็จแล้วสวยหมด เสร็จแล้วสวยหมดค่ะไม่มีอะไรไม่สวยนะถ้าเสร็จแล้วสวย เพราะว่าเราเหนื่อยแล้วเนี่ยใช่ไหมเราเหนื่อยแล้วก็ต้องสวยเนาะ โอเคนะคะ เนาะ เดี๋ยวใส่ซับใน สีม่วงเนาะสีม่วง เอาไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยอัดอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้คุณสุจะมาอัดผ้าถุงมาใหม่นะคะ คือลายเก่ามาใหม่เห็นเพื่อนๆถามนะคะถามว่าโอเคแบบนี้มาอีกไหมอะไรนะมาแล้วเนาะมาถึงเมื่อกี้เนี่ยนะคะ สดๆร้อนๆแกะกล่องโยนกล่องทิ้งไม่เก็บยังคุณสุยังไม่ไปเก็บกล่อง <laughs> เดี๋ยวแกะเดี๋ยวแกะให้ชมนะคะ โอเค สวยมากนะคะ เห็นไหมคะ เนาะฝ้ายยกดอกนะคะฝ้ายยกดอกตัวนี้ สวยมาก ค่ะ ตัวนี้สีโนตค่ะ สีโนตตีนแดง นะคะ ตีนหมากสุกนะคะตีนสีหมากสุกนะคะสวยมากนะคะ ถ้าใครได้ไปแล้วก็โอเคถ้าใครยังไม่ได้ก็เอานางไปนะคะ เอาก็ได้คนละผืนสี่ผืนห้าผืน <laughs> ได้คนละผืน สวยมากค่ะสวยมากนะคะฝ้ายยกดอกนะคะคนไหนได้แล้วก็โอเคนะคะ วันศุกร์ก็จะลดราคาให้เป็นสองร้อยเจ็ดสิบนะคะ คุณซื้อไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะไม่ว่ากัน ก็ได้ก่อนเพื่อนก็ถือว่า แพงกว่ากันสิบบาทนะคะแต่ก่อนคุณสุขายสองร้อยแปดสิบเนาะอันนี้ก็สองร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ โอเคสีแรกผ่านไป สีสองก็ ชมพูบานเย็นเนาะ ชมพูบานเย็นนี่เพื่อนๆก็รู้อยู่แล้วนะ ตอนที่จริงสุดเหลืออยู่ตัวหนึ่งสุดก็บอกว่าบอกน้องว่า สีนี้ไม่ต้องส่งมาเขาก็ส่งมาถ้าส่งมาก็ต้องขายนะ ก็หัวดำนะคะ แต่เขาก็สวยนะพูดถึง นะคะ สวยเลย นะคะโอเค สองร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ เพิ่งมานะคะ เพิ่งมาใหม่ๆตัวนี้มีน้ำหนักและตัดแล้วอัลปากาแล้วสวยมากค่ะ ไม่มีที่ตินะคะไม่มีที่ตินะคะ โอเคแต่นี้ก็มาม่วงเนาะ น่าจะได้ไปหลายคนแล้วล่ะม่วง ใครยังไม่ได้ก็ค่อยจับจองเนาะ เพิ่งมานะคะขาดขาดตลาดอยู่ปักพับหนึ่งเพิ่งมา เพิ่งมาเขาก็ส่งมาให้เลยนะคะ ส่งมาให้ก็ขายเลยค่ะ แกะกล่องก็ขายเลยแกะกล่องขายเลย นะคะสีม่วงนะคะ งานเขาจะเนียบมากนะคะเดี๋ยวคุณสุให้ดูเนาะ แต่ถ้าคนไหนได้แล้วก็รู้อยู่แล้วนะตัดออกมามีหลายคนที่ตัดนะคะเดี๋ยวคุณสุจะลงขอบคุณ แล้วก็ขอลงภาพ น้องๆพี่ๆที่ตัดไปแล้วนะคะ คุณสุจะขอลงภาพหน่อย เนี่ยตัวนี้ที่เพื่อนๆถามนะคะ ตัวนี้ตัดออกมาสวยมากนะคะ เทาเขียว ฟืมเทายกดอก ฝ้ายสีเขียว เกสรสีเหลืองนะคะอะไรเขาจะสวยขนาดนั้น <laughs> นะคะ ฟืมเทา ยกดอกเขียวยกดอก เขียวกับยกดอกเกสรเหลืองนะคะ ล่างนี่คือเขียวสลับเหลืองนะคะออกมาสวยมากนะคะสวยมาก สวยมากนะคะ แดดเริ่ม <laughs> เริ่มส่องนางแบบแล้วค่ะ <laughs> เพราะว่าสี่โมงเย็นห้าโมงแล้วค่ะก้มหน้าถักอย่างเดียวนะคะวันนี้ นะคะ ถักอย่างเดียวเลย คุณสุอัด YouTube อัดลง YouTube นะคะหอมนวลกัน หอมนวลคอวีแล้วก็ คอวีแล้วทำปกแล้วก็ถักข้างในว่าถักไงแบ่งไงนะคะคุณสุคุณสุอัดลงแล้วนะคะ พอดีแต่งตัวไม่เรียบร้อย ถูกทางเนาะ ไม่แน่นะคุณสุเนี่ย เนี่ยอาจจะใส่ไม่ถูกทาง ตัวนี้ที่ที่ทุกคนรอนะคะ ตัวนี้ที่ ที่ทุกคนรอนะคะ ตัวนี้เป็นนางพญาของคุณสุเลยนะคะ ตัวนี้สวยมากๆนะคะ ยกดอก ยกเขามีดอกสีแดงนะคะ แดงแดงอ่อนๆนะคะ แต่หัวเขาเป็นกะปินะคะคุณสุจะเรียกว่าแดงกะปินะคะ ดูตีนจกเขานะคะ สวยมากนะคะ ฝ้ายยกดอกนะคะ ฝ้ายยกดอก ฝ้ายทอยกดอกนี่สวยมากค่ะ ยกดอก ยกดอกสุโขทัยแล้ว มีขี้ได้หน่อยนึง กำลังสะกิดเขาออกนะคะ นี่ก็สุดตัดหน่อยนึง เห็นว่าตัดนะคะ นิดหน่อยนิดหน่อยตรงหัวมัน เรียบร้อย ตัวนี้ตัดออกมาสวยมากๆเลยค่ะ เพื่อนตัดไปหลายคน เจ้าของสุเอามาขายก็แป๊บเดียวก็หมดนะคะ ดูดูดอกเขาอยู่ข้างในนะคะ ดูดอกเขาข้างในดูจกเขา ดูงานตื่นจกเขา ฝ้ายทั้งผืนนะคะ ไม่มีดิ้นไม่มีอะไรแซมนะคะ เป็นเนื้อฝ้ายอย่างดีทออย่างแน่นเลยนะคะ โอเค อันนี้ก็เป็นดำนะ สีดำ สีดำฟืมดำยกดอกขาวนะคะ น่าจะได้ไปหลายคนละ ดำยกดอกขาว ฟืมดำยกดอกขาวนะคะ ใครยังไม่ได้ก็ทักมานะคะ เพิ่งมาถึงนะ ถึงร้อนๆนะคะ แจกของเมื่อกี้เองนะคะ รีบทักเนาะ เดี๋ยวหมดนะ แป๊บเดียวหมดค่ะ ตัวนี้ สองร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ โอเค ที่จริงสุว่าจะขายสองร้อยแปดสิบนั่นแหละค่ะ ต้นทุนสูงมาก ได้กำไรสี่สิบบาท โอเค ตอนนี้ คุณสุมีตัวฝ้ายยกดอกสีแดงมานะคะ สีแดงมาผืนหนึ่งนะคะ สีแดง แดงแดงนะคะ ยังเหลืออยู่นะคะ ยังเหลือผืนหนึ่ง ถ้าใครชอบก็ ทักมานะคะ ยังอยู่นะคะ ยังอยู่นะคะ ฝ้ายยกดอกสีชมพู สีแดงนะคะ แล้วก็สีชมพูอยู่อีกผืนหนึ่งนะคะ สีชมพูอยู่อีกผืนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวก็ ขอตัดวีโอนะคะ เดี๋ยวเราต่ออีกคลิปหนึ่งเนาะ